ฮัลโหลโจะโจะกราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Garena ROV นะครับอยู่ในกิจกรรมสกรีนฟรีอั่งเปาตรุษจีนนะครับ คือความจริงมันจะหมดเขตแล้วแหละนะครับ <laughs> เหลือนิดหนึ่งนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ บางคนอาจจะได้สกรีนไปนานแล้วนะครับ แต่เผอิญว่าผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้ของช้ากว่าเพื่อนเขานิดหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่นิดแหละนะครับ จนจะหมดเวลากิจกรรมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีเล่นกิจกรรมคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ <coughs> วิธีเล่นคร่าวๆก็เราสามารถมาสุ่มนะครับ สุ่มเลือกฮีโร่หรือสกรีนนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดเลือกไปนะครับ กดเลือกไปแล้วมันจะลดราคาให้เรานะครับ ลดราคาแล้วแต่คนนะ บางคนก็เหลือ 50% บางคนก็เหลือ 40% กว่าๆนะครับ แล้วนะครับเราสามารถมากดรับแต้มฟรีได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต่อ1วันนะครับ1วัน1ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มารับของขวัญประจำวันได้นะครับผมกดรับไปแล้วนะครับ ของขวัญประจำวันเนี่ยมันจะมีให้สกรีนด้วยนะ มีสกรีนแล้วก็พวกส่วนลดอะส่วนมากผมจะได้ส่วนลดนะครับ เอาจริงๆ ถ้าผมทำคนเดียวก็คงไม่เสร็จหรอกนะครับ พอดีผมไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนในกลุ่มไลน์นะครับ ไม่ใช่กลุ่มไลน์เดี๋ยวกลุ่ม Garena ROV อะไรนะครับ ก็เลยทำให้คนไม่มีเพื่อนเล่นเกมอย่างผมต้องได้รับสกรีนช้ากว่าเพื่อนนิดหน่อยนะ <laughs> มี2คนนะมาช่วยผมมีคนแพ้ก็มีหัวใจนะครับ กับแมวกินต้มยำนี่เป็นน้องผมเนาะแล้วก็รู้แล้วว่าน่ารักนะครับ โอเควิธีเล่นก็คือ ให้เพื่อนๆอ่ะมาเลือกแล้วก็ให้เพื่อนๆส่งโค้ดนะครับ ส่งโค้ดอ่ะให้เพื่อนใส่นะครับ ให้ใครใส่ก็ได้แต่ต้องเป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนกิจกรรมนี้ครับ มันไม่สามารถใส่ให้ได้นะครับ ต้องเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับ โอเคอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือ ถ้าเราช่วยเพื่อนนะครับ ถ้าเราช่วยเพื่อน2ครั้งนะครับ เราจะช่วยตัวเองได้1ครั้งนะครับประมาณนี้ อันนี้ผมใส่โค้ดเพื่อนนะครับช่วยเพื่อน2ครั้งนะครับ เราจะช่วยเพื่อน2ครั้งนะครับ เราจะช่วยตัวเองได้1ครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกๆ2ครั้งนะครับ ทุกๆ2ครั้งที่เราช่วยเพื่อนเราจะช่วยตัวเองได้1ครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับอ่ะอีกทริคหนึ่งนะครับ ทริคเล็กน้อยๆนะครับ ที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงซองอั่งเปาเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เพื่อนๆเลือกลดทันทีเลย 2% หรือลดครั้งต่อๆไปอ่ะ มันจะลดทีละ 1% นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆลดแบบที่2นะครับ แบบที่2มันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเพื่อนช่วยแล้วเราลดด้วยตัวเองมันจะลดทีละ 1% เลยนะครับ ลดทันที 2% นะมันได้น้อยนะครับ โอเค ผมเหลืออยู่ 0.43% แล้วนะครับ แต่ผมซื้อเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่รอหรอกนะครับ มันนานเนาะ โอเค กดเลยแล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับ สวยงามนะครับ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะครับ กดรับได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดรับแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่ารับรางวัลแล้วนะครับ เนี่ยกิจกรรมจะสิ้นสุดใน2วันนะครับ หมดวันที่3นะครับ ก็เรียกได้ว่าฉิวเฉียดกันเลยทีเดียวเนี่ย เกือบไม่ได้นะครับ เกือบไม่ได้เล่นกิจกรรมกับเขานะครับ มีกิจกรรมนี้มาด้วยนะครับ เติมคูปองตามกำหนดเนาะ ก็ปกติอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูน้องลินดีสเราสักหน่อยนะครับ น้องลินดีสไหนเอ่ย ลินดีสอยู่ไหนเอ่ย ลินดีส ลินดีส ลินดีสนี่รู้สึกว่าจะเป็น carry เนาะ นี่ไงนะครับ ลินดีส เราได้แล้วหรือเปล่าเอ่ย เอ้า ทำไมยังไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ทำไมยังไม่ได้ ส่งให้ในของขวัญเหรอหรือว่ายังไง <laughs> เฮ้ย ไม่นะ เดี๋ยวไม่ใช่ละนะครับ <laughs> มันโกงเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์แบบตั้งหน้าตั้งตารอ คือได้แล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง มันกดรับไปแล้วนะครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย กิจกรรมขายฝันหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าเขาส่งมาให้ทางข้อความครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องเข้าไปดูในของขวัญหรือเปล่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในฮีโร่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ น้องลินดีส น้องลินดีส
The balance must be maintained.
โอเคนะครับ สรุปไม่ได้นะ <laughs> อาจจะบักก็ได้นะ อาจจะบัก อาจจะยังไม่ส่งมาก็ได้นะครับ คิดในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ